นี่นะ FC คอมเมนต์มาเยอะว่าให้แกะนะ ซึ่งจริงๆงานตัวเนี้ยยายนางก็เวลาไปรับเหมายายนางก็จะทำแบบนี้ตลอด
ว้าพี่น้อง
นะแต่ว่าเพื่อความสบายใจของ FC
ครับผม
เราแกะให้เลยเนาะ
ครับ
นะครับ
เออ
จริงๆยายนางก็แกะได้
ใช่
เราบอกยายนางยายนางก็แกะแล้ว
ใช่
นี่เด้ยโมดเอาไว้ใส่
เราไม่ให้เกะนะ
ฮะ
เราจะเกะ
โอ้ยเจอรีโมทแล้วนั่นไง
อันนี้
กัปตัน
สองอัน
แกะสติ๊กเกอร์ก่อน
เออนี่เด้
โอเคเห็นแล้ว
แกะสติ๊กเกอร์ประตูก่อนสักนิดเนาะ
ครบสองอัน
โอ้มันยังมีกาวด้วยเลยตีคนขาขนาดเลยลูกพี่
นี่ใน FC ก็ จบนะแกะให้พร้อมนะ
ข้างในข้างใน
เรียบร้อยดีนะ FC
ข้างในเปล่า เราเข้าข้างใน
ต้องเข้าไปข้างใน
แกะอันนี้แล้วมันแกะข้างนี้แล้ว
แกะสติ๊กเกอร์
เห็น FC มาคอมเมนต์มา2-3ท่านนะผม
เหลือฝั่งนี้
หลายวันแล้วเพิ่นบอกให้แกะให้หน่อยวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ซึ่งจริงๆก็
สวยเลย
ฝั่งนี้
มีส่วนร่วมในการทำบ้านจีนางพร้อมกันเลยทีนี้ เยอะมันหนึ่งเนาะ
แกะเรียบร้อยนะ FC พอดีว่าผมมือไม่ว่างนะ FC กำลังทำงานหนักอยู่
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
อะไรของ
เฮ้ยอะไรอะ
อิหยังล่ะ
มือถือ
ตำกล้องกัน
ชนกัน
บ่
ลูกพี่ไม่เห็นอย่างของก้อยลูกพี่
เออ อ๋อหยอกหยอกกันนี้
ผมยอก็บอกเขาสิ
โอ้โหใบนางยังไงจะเคลียร์ไปด้วย คุณ โอ้สนุกเนาะ
วินาทีสำคัญ
ดูบรรยากาศตั้งนานแล้ว
ม่วนเนาะ
ที่ยานางจะได้มากที่สุด
ตอนมันหลอกเนาะฟับเลยเนาะ
ใช่ แต่ไงมันสวยไง ผมชอบทำมันสวยอ่ะ
หนูขึ้นรถไปก่อนปะ เอากุญแจบ้านนี่
ปั๊บ
พวกหนูถึงก่อนอยู่แล้ว
ไม่ได้นะนายถือซองได้นายวิ่งเร็ว
อู้ในที่ไหนจะมาถึงก่อน
ป้าโอ้ปูนเด้อยายเด้อ
แล้วก็พูดไป
นี่ FC ก็
เศษปูน
ใช่กับการเอียงยาก
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
กุญแจบ้านหาย
ล่าสุดครับเด็กเข้าบ้านไม่ได้นอน ข้างนอกด่วน
เจบ้านหายนิดหน่อยนะพี่ อ้าว
มีการหายนิดหน่อยด้วย
เดี๋ยวเราก็จะ
อ้าวอยู่นี่
แกะด้านนอกเลยนะ FC เพราะว่าเห็นหลายท่านคอมเมนต์มาเยอะนะว่าให้แกะให้ยานางหน่อยซึ่งปกติยานางเคยทำไหมแบบนี้ นี่นะเวลาเก็บงานเนี่ยเคยแกะออกบ่
บ่เฮ็ดบ่เป็นเลย
เอาเห็นว่าเป็นบ่ไม่
มันยานมันพังบ่กล้าบาย
เออ
เอ้าเวลาไปทำงานเขาไม่มีแบบขั้นตอนนี้บ่
อย่างนี้เราทำงาน
นี่อยู่
ฮะ
จะบอกยายยังเฮ็ดเลยจะบอกยายก็แจ๊ะอยู่นี่
บ่ โอ
เออบ่บ้อกยายก็บ่ทันเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวผ้าเช็ดนะเช็ดถูนี่
จ้า
นี่พวกนี้ก็เช็ดออกนี่พวกปูนนี่
จ้า
ช่างเขาสะบกเลยนู่น
ไม่ต้องบอกเขาว่านี่
ต้องบอกก่อน
เรากลับนี่ต้องเก็บกวาดห้องนี่มาเบิ่งสภาพห้องเจ้าก่อน
เออ เออบ่ยากบ่ยากแล้วยายเฮ็ดเองของยาย
เฮ้ยพี่บ่าวมันทำไมเปิดไม่ได้นี่
เปิดข้างไงเปิดข้าง
เอาคอยจะแกะ
เออแจ๊ให้คอยโลดแล้วบ่กล้ากลัวคันบอกยายก็แจ๊
ตรงหน้าต่างก็เซ็ตได้แล้วยาย
เช็ดได้เช็ดเลย
ได้ ต้องบอก
ปูนความสะอาด
ได้แล้ว คือว่าทุกอย่างแล้วเมื่อแล้วล่ะใน
ให้ FC ดูความสวยงามก่อนนะ
โอเคเรียบร้อย
แบบว่า
ก็ทำความสะอาดเช็ดถูได้เลยเด้อ
อันนี้เป็นบ้านของ FC นะเห็นไหม
ค่ะแล้วยายไปซื้อน้ำยากระจกมา
บ้านของ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมกัน
ได้ยังเยี่ยมได้
ดูพริกของเราเริ่มเป็นเยดี
ขายซื้อกับซ้ำมันหนักได้เออ
มีสีสองกันครับผม ภาคภูมิใจ
ผ้าเช็ดเอาก็ได้
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเสร็จแล้ว
เรียบร้อยดีนะ FC เอี่ยมเลยทีนี้ นี่
เออ
แกะให้แล้วนะเรียบร้อยดี
จ้าเอ้ยยายเอาผ้าเสร็จ
เพราะว่าถ้าตัวนี้เนี่ยไม่แกะเนี่ยมันนานๆไปมันจะติดกระจกมันจะแกะไม่ออก นะเหมือนบ้านผมนะแกะไม่ออกเลย นะโอเคครับผมก็จบปัญหานะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีเหลือฉาบห้องน้ำแล้วก็ส่งมอบเนาะ ฉาบห้องน้ำเสร็จแล้วก็ต่อระบบน้ำแล้วก็ส่งมอบเลย นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเราจัดการให้หมดแล้วนะ FC ไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนมุ้งนะครับเหลืออย่างเดียวนะ เหลือมาตบตูดนอน <laughs> คงไม่ขนาดนั้น FC นะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วที่เหลือนะเป็นสิ่งที่เฮียนางใช้ชีวิตประจำวันนะหุงข้าวหุงอะไร ตามปกติทั่วไป นะเรามาอำนวยความสะดวกทุกอย่างโซลาร์เซลล์ นะครับเราก็ติดตั้งให้พร้อมใช้ตั้งระบบให้แล้วนะ โอเคเรียบร้อยดีนะ FC นะครับก็พร้อมใช้งานทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ นะครับ พร้อมครบจบที่เดียวนะ FC
จะเข้าหน้าหนาวแล้วได้นี่
นะฮะ
ลมแบบนี้
ก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะ FC เดี๋ยวจะเดินทางกลับเนาะ
หมดยังไม่หมดเลย
สวัสดีครับ